ถ้ารู้รูปรู้นามก็ดู อริยสัจ และรูปนามนี่ย่อยเลยสองได้ไหม เอาแต่แก่นมันนะ มะพร้าวสองลูกเอาเปลือกออกเอามาเหลือแต่กะลา ก็เลยได้เกิดกระดับไง แล้วเกิดกระดับนี่จะดูอย่างก็ดูกับอยู่กับเคลื่อน ดูกายอยู่กายเคลื่อนเสมอก็เห็น การเกิดการดับเห็นรูปนามเห็นอริยสัจเลยดูแค่สองอย่างเนี่ยเห็นแค่หยุดกับเคลื่อนเนี่ย รู้หยุดรู้เคลื่อนรู้ไปหมดเลยทั้งอริยสัจก็รู้เกิดดับก็รู้ รูปนามก็รู้ แต่ว่ามันง่ายเกินไปเราเลยไม่อยากรู้ไง เพราะมนุษย์เขาเราชอบของยาก ของง่ายๆให้รู้ไหมไม่ยอมรู้ นั้นตั้งใจรู้หน่อย การเคลื่อนไหว
หลวงพ่องั้นงั้นที่ไทยนี้เคลื่อนรู้หยุดรู้ก็คือเกิดกับดับ
อ่าใช่
เจ้าค่ะ
แต่เกิดกับดับของกายนะ แต่เพื่อว่าเพื่อรู้อยู่รู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปเกิดเห็นเกิดดับของจิตวันหนึ่งอ่ะแต่จะใช้อย่างเดียวเป็นเรื่องของมัน แต่ยุรู้ไปเรื่อยๆยุขึ้นหยุดรู้ขึ้นยุหยุดรู้ไปเรื่อยๆ การเดินก็มีการเคลื่อนในการหยุดใช่ไหม การทำอะไรทุกอย่างก็มีการเคลื่อนในการหยุดถ้าไม่ ถ้ามันไม่หยุดก็ไม่มีเคลื่อนถ้าไม่มีเคลื่อนก็ไม่มีหยุด ไอ้ที่เคลื่อนได้เพราะมีหยุดใช่ไหม เดินอ่ะมีหยุดไหม ถ้าไม่หยุดเราจะเดินต่อไม่ได้ที่เราเดินต่อได้เพราะมันมีหยุด ที่ไหนมีหยุดที่นั่นมีเคลื่อนที่ไหนมีเคลื่อนที่นั่นมีหยุด เราดูการเคลื่อนก็เห็นการหยุดเราดูการหยุดก็เห็นการเคลื่อน อ่า เพราะฉะนั้นดูให้สบายแต่ที่ดูแล้วมันไม่สบายเพราะเราดูด้วยความอยาก อืมดูด้วยความอยากอยากจะให้อะไรอยากให้มันรู้อยากให้มันเห็นอยากให้มันได้ อันนั้นมันเสียตรงนั้นแหละ แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆไม่ต้องอยากว่าจะได้อะไรจะเห็นอะไรก็มีหน้าที่ดูมีหน้าที่รู้มีหน้าที่ทำก็ทำไป อ่ามีหน้าที่อื่นก็ทำไปแล้วก็ดูมันไปแค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นมัน แสนจะง่ายได้นะปฏิบัติธรรมนี่นะ แต่ทำไมทำให้มันยาก ก็เอ มัน มันจะต้อง ทำความเข้าใจกันหลายรอบเพราะว่ามัน มันง่ายนี่แหละ ก็อันนี้คือ หลักสูตรทั้งที่ส่วนเป็นวิธีการของพ่อเทียน ทั้งกายและใจ ทั้งรูปและนามว่าด้วยหมวดกายนะ แบ่งเป็นหกอย่างในรายละเอียดทั้งหมด อ่ะต่อไปนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีใครสงสัยอะไรบ้าง